โอ้ยสบายดีเด้อมันห้ากัมากนั่งขาอยู่ห่านเนาะนั่งขาอยู่ห่านมา,า,า,น,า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 น,มนั่งขาอยู่ห่านเนาะมโอนี้จะขาเขาเปิดหานเนาะนี่แหละปกติก็จะเขาเปิดไปสามเนาะแต่ว่าจะเขามาก่อนเวลาเนาะ,ะเพราะว่าเซฟพนมยูเนาะมโอนี้เซฟพนมยู ขาก็ได้มาก,ก่อนเนาะอีกขี่สกยะเนะาะหันเราหันเมียพี่น้องโอบุขาเขามาเตรียมคล้องเพียงเนาะบุขามัน,มย,นย่างหนอกมาเตรียมคล้องก็เตรียมจริงนี่แหลดแล้วมาใหม่เนาะถาพฝ่นมาพฝ่นนัดประมาณอยู่ใบใบซองเนาะแล้ว่าบุขามาทางถาก่อนมาบางลุดบางล่างสีแดเนาะไปเรนมาสีแอ,อยูร,รุมซุกเก่าเนาะอยูร,รุมซุกเก่าเด้อพี่น้องมีงเข้ากับบานาันนังถาสีแด